นี่วังป่านะคะของเช้าวันอังคารที่ 12 มีนาคม 2567 ค่ะ ก็เราเก็บเกี่ยวกุ้งวันที่ 8 แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ดีดดีมากเลยค่ะปากนี้
ใหญ่ตัวใหญ่สวย
เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าตัวใสแล้วก็ดูดีมากเลยนะคะ ดูนะคะ
ให้ผู้บริหารพูดด้วยว่าอนุมัติโง่ได้แล้ว
โดดดีนะคะ
ซื้อใหม่สักกี่ชุดอย่างเงี้ย เพราะว่าโอกาสถ้าว่ากุ้งป่วยนะ จะได้กู้ทันท่วงทีกัน
อืม
เช้านี้บาทเตียงมาให้ค่าหมอกเข้าไป เพราะว่า
เขาไม่ใช้ใช่ไหม
มันอยู่
นี่นะคะ
เวลานี้ต้องยกอย่างนี้ช่วยด้วย
ตัวสวยใสนะคะ
แดงเกิน
บรรยากาศวันนี้ดูครึ้มๆนะคะ หมอกเมฆหมอก
นี่ตัวแดง แดงเอาไว้ ตัวไหนแดง
มีตัวแดงๆนะคะ นี่คือเขาฝนนะคะ แต่ยังไม่ตกนะคะ ไม่ตก ช่วงนี้ไม่ตกเลยค่ะ มีบางตัวอั้นลอกนะคะ ตัวก็จะสีแดง
ว่าน่าจะ ธรรมดามันมาเล่นธรรมดา ก็หลบเข้าไป เนี่ยอย่างเงี้ยตัวแดงนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ผมว่ามันอ้าง
นี่นะคะ มีผู้ช่วยค่ะ ตอนนี้ 8:30 แล้วนะคะ ก็มีน้ำเข้าวังขึ้น2ค่ำค่ะ เราก็จะกรองน้ำด้วยตะแกรงฟ้านะคะ ตา 16 ค่ะ นี่ค่ะ สีน้ำในคลองค่ะ สวยค่ะ ในนี้มีตะแกรง3ชั้นนะคะ ผลขึ้นเหนือน้ำ2ชั้น แล้วก็มีใต้น้ำ1ชั้นค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการส่งกุ้งเราก็
ค่อยๆเปิดนะ
ไปมาเหรอ
จุ่มเลยค่ะ จุ่ม ค่ะ
เราไอ้นี่ไปนะ ฝากนี้
พี่
ประจำเลย
อธิบายทฤษฎีด้วย
อัดก็มีทฤษฎีว่าถ้ามีอวนกั้นอยู่นะคะ มันจะดีดจากอวนแล้วก็เข้าไอ้โง่
แล้วก็ขอไอ้โง่ตัวเล็ก
เขาขออนุมัติซื้อไอ้โง่ตัวเล็กเพิ่ม
ไปซื้อมาเลย
แม่บอ
ถ้าน้ำบัตร
ไปเอา
กว่า
ไม่ใช้ซื้อมา
ที่ตบาทที
ซื้อคืนมา อย่างน้อยมาแก้ขัดก่อนเวลาป่วยมัน เนี่ยอันนี้ได้แน่นอนโล6อุ้ยตัวอะไรวะ
มองไม่เห็น อุ้ยทอง กุ้งขาว
กุ้งขาวสีทอง
ลูกสาวเป็นโรค
โตแต่ว่า แต่ถ้าเกินนี้เดี๋ยวต้องขอปรับราคา
นี่นะคะ พี่น้องพร้อมหน้า
ชัดก็
นี่นะคะ
ติด เนี่ยดีเลย
โอเคนะตัวเล็กสวย
อาหารมันชนตะแกรงแค่มันก็เลยมากินเงี้ยเหรอ
แล้วก็มันก็เห็นแล้วมาเล่นมากินอาหาร ก็เหมือนปลาเปิดเห็นป่ะ
อาหารมันมากอง
เลย เนี่ยเวลาทำเราต้องทำแบบนี้ ดี
ไซเล็กนะคะ
ไอ้ถึงจะแพงกุ้งกะลา
แล้วก็มีกุ้งขาวตัวใหญ่สีทองแล้วก็
วางอาไม่ป่วยเท่าไหร่ไม่มี
กุ้งที่
แต่จะเช็คอยู่
อั้นลอกนะ